งานสาธารณสุขจังหวัด
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดสถานชีวบาลต้นแบบเขตสุขภาพที่ สี่ วัดพระบาทน้ำพุ แห่งแรกของประเทศไทยในการดูแลผู้มีสิทธิ์ สามสิบ บาท แก่ผู้ป่วยไร้ที่พึ่งระยะสุดท้าย วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระบาทน้ำพุ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เป็นประธานเปิดสถานชีวบาลต้นแบบ เขตสุขภาพที่ สี่ วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดลพบุรี พร้อมมอบเกียรติบัตรการรับรองสถานชีวบาลในชุมชน และองค์กรศาสนา และเกียรติบัตรขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการ แด่พระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ โดยมีพระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์ นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี เลขาธิการ สปสช ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายแพทย์พานุวัฒน์ปานเกต ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สี่ คณะผู้บริหารและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และอสมเข้าร่วมงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ปัจจุบันประชากรผู้สูงอายุนะครับและพระสงฆ์มีปัญหาสุขภาพด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เจ็บป่วยในระยะท้ายเพิ่มมากขึ้น กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ขับเคลื่อนนโยบาย หนึ่ง เขตสุขภาพ หนึ่ง สถานชีวบาล เพื่อให้การดูแลพระสงฆ์อาพาธผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะท้าย ครอบคลุมทั้งสุขภาพกาย ใจ ปัญญา และสุขภาพทางสังคมโดยมีพระคิลานุปัฏฐากและผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงที่ผ่านการอบรม ร่วมกันดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมหลักที่สำคัญคือการเข้าถึงยาที่จำเป็น และการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสุขภาพ รวมทั้งการบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน ซึ่งการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ด้วยพื้นฐานการดูแล แบบประคับประคอง จะช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของครัวเรือนและภาครัฐได้นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่า จังหวัดลพบุรีเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ มีประชากรผู้สูงอายุ ยี่สิบเอ็ดจุดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้มีภาวะติดเตียง หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คน และมีผู้ป่วยระยะสุดท้าย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ คน ในจำนวนนี้เข้าสู่ระบบดูแลแบบประคับประคอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้พัฒนาต่อยอดวัดพระบาทน้ำพุให้เป็นสถานชีวาภิบาลต้นแบบของเขตสุขภาพที่ สี่ เนื่องจากมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง และผู้ป่วยระยะประคับประคองมายาวนานถึง สามสิบเอ็ด ปี โดยใช้อาคารวลัยลักษณ์ซึ่งเดิมเป็นสถานที่รักษาและพักฟื้นผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยโรคเอดส์มาปรับปรุงเป็นสถานที่พักฟื้นให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้าย รวม สามสิบสอง เตียง ประกอบไปด้วย สาม ห้องใหญ่ คือห้องหญิง สิบ เตียง ห้องชาย สิบ เตียง พระสงฆ์ สิบ เตียง และ สอง ห้องเล็ก คือห้อง End of Life สอง เตียง ภายใต้การขับเคลื่อนแบบบูรณาการของเขตสุขภาพที่ สี่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ครับ
หรือถ้าอยาก